สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านก้าวฟาร์มจะมานำเสนอการทำดอกไม้ริบบิ้นนะคะ ใช้สำหรับห่อของขวัญ นะคะ ดอกไม้ที่เป็นฟูๆสวยๆแบบนี้เราทำกันยังไงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้คือริบบิ้น นะคะ กรรไกร นะคะ ไม้บรรทัด นะคะ ไม้บรรทัด แล้วก็กระดาษแข็งค่ะ นะคะ กระดาษแข็งเอามาทำอะไร มาวัดขนาดค่ะนะคะ มาวัดขนาด ว่าเราจะเอาดอกไม้นี้ ความกว้างความยาวเท่าไหร่ สมมุติว่า ตอนนี้ เราจะทำดอกไม้ ที่ดอกขนาดสามนิ้วนะคะอันนี้สามนิ้วเราวัดมาแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือริบบิ้นนะคะ เราจะมีการพันริบบิ้นนะคะ จากแม่แบบที่เราตัดออกมาแล้วนี่นะคะ พันริบบิ้นไปรอบลักษณะนี้ ค่ะ ประมาณสิบรอบ เมื่อพันครบสิบรอบแล้วนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้น จากนั้น เราก็ จะไหลริบบิ้นที่เรา พันแล้วนี่นะคะเอาออกจากแบบค่ะ ออกจากแบบก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นลักษณะนี้ จากนั้น เราก็จะวัดให้ได้กึ่งกลางนะคะ โดยการพับริบบิ้นทั้งสอง ให้มีหัวมุมชนกัน นะคะ ให้ทั้งสองด้านนั้นเท่ากันนะคะ แล้วก็ตัดตรงกลาง ตัดเพื่อให้ได้ตรงกลางนะคะ ได้มุมตรงกลางมา ไม่ให้ริบบิ้นตัดออกจากกันนะคะ ให้เหลือบริเวณไว้ ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ นะคะ ริบบิ้นออกมาลักษณะนี้ จากนั้น เราก็จะใช้ริบบิ้นนะคะ ตัดออกมาส่วนหนึ่ง เพื่อที่จะใช้เป็นหางมัดนั่นเองนะคะ ความกะลักษณะก็ประมาณ ที่เราผูกได้นะคะ ใช้ผูกได้ ฉีกริบบิ้นด้านข้างนิดหนึ่งนะคะ ไม่ต้องใหญ่มากนะ ค่ะ เล็กๆลักษณะนี้นะคะ ฉีกมาเล็กๆ เพื่อที่เราจะมาผูก ริบบิ้นที่เรา ตัดไว้นี่เองนะคะ ต้องผูกให้แน่นนะคะ เพื่อที่ไม่ให้เขาหลุดออกจากกัน นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้นะคะ พักไว้ซะก่อน ตอนนั้นก็มา ทำการพันริบบิ้น กับแบบอีกทีหนึ่งนะคะ แบบกล่องกระดาษที่เราตัดไว้นี่แหละค่ะ สิบรอบเช่นกัน ครั้งที่สอง เมื่อได้สิบรอบแล้วนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้น ออกจากแบบของกล่องกระดาษนะคะ ออกมาทำลักษณะเดียวกันนะคะ ก็คือ หักครึ่งเพื่อที่จะวัดขนาดนะคะ สองด้านต้องให้มุมเขาเท่ากัน แต่แล้วเราก็จะตัดตรงกลางค่ะ เหมือนกัน นะคะ ตัดตรงกลางลักษณะของริบบิ้นลักษณะนี้ ตัดเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ชัดเจน เอ่อ แล้วเราก็จะนำริบบิ้น มาฉีกข้างตามที่เรากะไว้นะคะ เพื่อที่จะทำเป็นเชือกมัดนะคะตรงกลางเหมือนเดิม นะคะ มัดให้แน่นนะคะ มัดให้แน่นค่ะ ผูกให้แน่น เสร็จแล้วก็นำริบบิ้นอีกอันหนึ่งที่เราผูกไว้เดิมนั้น มากางเป็นลักษณะกากบาทกันนะคะ กากบาท มือหางริบบิ้นมาผูกนะคะ ผูกเข้าด้วยกัน ให้เป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นลักษณะเครื่องหมายบวก ค่ะ เห็นชัดเจนนะคะ ผูกทั้งสองทางให้แน่นเช่นกันนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ริบบิ้นหลุดนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ไม่เป็นไร นะคะ ผูกให้แน่นนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะใช้ในลักษณะตัดนะคะ ตัดริบบิ้นให้เป็นแฉก แฉกนะ จะมีริบบิ้นที่อยู่ตรงกลางที่กะไว้นะคะอยู่ด้านใน เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสี่ด้านนะคะ แฉกลักษณะนี้นะคะ เราก็จะทำการ ดึงดอกนะคะ ดึงจากชั้นในก่อนนะคะ ลงล่างหนึ่ง ขึ้นบนหนึ่ง ลงล่างหนึ่ง ขึ้นบนหนึ่งนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้หมดขาที่หนึ่งนะคะ ขาที่สอง ทำเช่นเดียวกันนะคะ ลงล่างหนึ่งขึ้นบนหนึ่งเหมือนกันค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดทั้งสี่ด้านนะคะ เราจะดึงทั้งสี่ด้านลักษณะนี้ให้หมดนะคะ ให้เขาหมดนะคะ ให้หมด เมื่อหมดแล้วเราก็จะได้ดอกไม้ เป็นพุ่มแบบนี้นะคะ เป็นพุ่มสวยแบบ นะคะ ดอกไม้เป็นพุ่มสวยไปแล้ว ลักษณะนี้ใช้ห่อของขวัญได้นะคะ อันนี้ดอกไม้ต้นแบบนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีการทำดอกไม้ริบบิ้นใหม่อีก นะคะ มาให้ชมกันอีกใน อี พี สองนะคะ ดอกไม้สวยๆอย่างนี้นะคะ เราจะมีนานนำเสนออีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ สวนล้านก้าวฟาร์ม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ